กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับกับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงสายๆก่อนเที่ยงแบบนี้นะครับซึ่งมื้อนี้นะครับกับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ของเฮาอีกเช่นเคยนะครับครับและก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารความคืบหน้านะครับของการจ่ายเงินชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองหรือว่าเงินค่าปรับปรุงพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละห้าร้อยบาทนะครับ กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางคณะรัฐมนตรีที่มีการอนุมัติเห็นชอบนะครับสำหรับมาตรการเยียวยาล่าสุดนะครับหลายโครงการสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รอบที่สองนะครับจากทางโฆษกรัฐบาลนะครับหลังการประชุมครม.ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเดี๋ยวเรามารับฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ
หลังจากที่ได้มีการโยกย้ายนะครับกรอบวงเงินจากการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมมาสู่ กรอบวงเงินช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีงบประมาณเพิ่มขึ้นในการที่จะอนุมัติโครงการซึ่งวันนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการมสามสิบสามเรารักกันนะครับของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานกรอบวงเงินทั้งสิ้น สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับโดยอย่างที่เรียนเป็นการจ่ายจากแผนวงเงินกู้ภายใต้การช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยประชาชน ซึ่งหน่วยงานที่จะรับผิดชอบโครงการนี้ก็คือสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาและก็แบ่งเบาภาระค่าครองชีพแก่ผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ โดยจ่ายเงินจำนวน สี่พัน บาทต่อคนให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นรายสัปดาห์เริ่มในเดือนมีนาคม ไปจนกระทั่งถึงเดือนเมษายนนะครับเพื่อที่จะใช้จ่ายสินค้าและก็การบริการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในร้านค้า เช่นเดียวกันกับโครงการเราชนะนะครับโดยให้เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับโดยผู้ที่สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับจะมีทั้งสิ้นจำนวน เก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น คน โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการได้ก็คือจะต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยแล้วก็ไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีแล้วไม่เกิน ห้าแสน บาท ดูจากณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นผู้ที่เป็นอยู่ในมาตรา สามสิบสาม ของผู้ประกันตนโดยมีข้อมูลอยู่ในระบบประกันสังคมณวันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบก็คือในวันนี้ หรือเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ จำนวนที่เรียนให้แล้วนะครับว่าจะใช้เงินทั้งสิ้น สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาท โครงการนี้นะครับ ทางกระทรวงการคลังได้มีการวางแผนในเบื้องต้นคร่าวๆดังนี้นะครับ คือ จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ไปจนกระทั่งถึง เจ็ด มีนาคม ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม หลังจากนั้นทางธนาคารจะทำการตรวจสอบข้อมูลรวมทั้งประมวลผลคัดกรองใช้เวลาประมาณถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม หลังจากนั้นนะครับ วันที่ สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไป ก็จะมีการกดใช้งานแล้วก็กดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เมื่อผ่านการยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับวงเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท โดยเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถัดจากนั้นไปอีก สาม ครั้งนะครับ คือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ห้า เมษายน แล้วก็วันที่ สิบสอง เมษายน รวมทั้งสิ้น สี่ ครั้ง รวมเป็นเงิน สี่พัน บาท แล้วหลังจากนั้นก็จะได้เริ่มใช้จ่ายสินค้าและบริการกับร้านค้าภายใต้โครงการเราชนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไปจนกระทั่งถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้เงิน สี่พัน บาทมีเงื่อนไขคือเป็นสัญชาติไทยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและสุดท้ายก็คือไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันเกิน ห้าแสน บาท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่องทางการให้บริการก็คือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ส่วนต่อมานะครับที่คณะกรรมการเงินกู้ได้เสนอและครม.มี มติอนุมัตินะครับก็คือได้มีการอนุมัติให้กระทรวงการคลังเนี่ยปรับปรุงรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการเราชนะ ในส่วนของการเปิดรับลงทะเบียนผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับก็คือพูดง่ายๆเป็นผู้ที่มี อายุนะครับ สูงนะครับแล้วก็มี เป็นผู้พิการนะครับไม่สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังหรือว่าลงทะเบียนได้ด้วยตนเองตรงนี้ก็ได้มีการปรับนะครับอนุญาตให้มีการปรับปรุงรายละเอียดก็คือสามารถที่จะ ไป ลงทะเบียนนะครับให้ทางด้าน ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาดำเนินการได้ตั้งแต่วันที่สิบห้าจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบห้านะครับ เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับโดยถ้าหากว่า ผู้สูงอายุหรือผู้พิการไม่สามารถเดินทางไปด้วยตัวเองได้ก็สามารถที่จะมอบอำนาจไปได้นะครับนอกเหนือจากนั้นทางด้านธนาคารกรุงไทยเองก็ได้มีการจัดในส่วนของหน่วยเคลื่อนที่เพื่อที่จะพยายามไปช่วยเหลือประชาชนในการที่จะลงทะเบียนเพิ่มเติมด้วย นอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะมี เรื่องของการใช้เงินนะครับที่หลายคน สอบถามขึ้นมาว่าเมื่อลงทะเบียนได้แล้วแล้วจะทำอย่างไรหากไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังตรงนี้ก็คือว่าการลงทะเบียนจะต้องนำบัตรประชาชนที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดที่เราเห็นเป็นชิปการ์ดนะครับบนแผ่น บัตรประชาชนของเราเนี่ยไปที่ธนาคารหลังจากยืนยันตัวตนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากการลงทะเบียน ได้รับการยืนยันสิทธิ์ การใช้เงินก็จะใช้เงินผ่านบัตรประชาชนเช่นเดียวกัน นะครับโดยผ่านสมาร์ทการ์ด ซึ่งณขณะนี้ทางด้านกระทรวงการคลังได้กำลังดำเนินการพัฒนาเพื่อที่จะได้รองรับนะครับการใช้งานสมาร์ทการ์ด โดยบัตรประชาชนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการปรับปรุงแก้ไขเงื่อนไขเพื่อให้สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง
ครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับจากทางคณะรัฐมนตรีนะครับที่ได้มีการอนุมัติเห็นชอบนะครับสำหรับมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นข่าวสารความคืบหน้านะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาของเฮานะครับสำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี สองพันห้า ห้าหกสามทับหกสี่ ในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่หรือว่ารับสูงสุดครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับในรอบที่สองสำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะครับของการจ่ายเงินให้ชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองนะครับซึ่งกับผมนะครับก็ยังติดตามข่าวสารนี้จากทางรัฐบาลอยู่ตลอดเวลานะครับบ่ว่าจะเป็นกำหนดการจ่ายเงินให้ชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทในรอบแรกสำหรับกลุ่มคนที่ยังตกค้างหรือว่ายังค้างจ่ายอยู่นะครับ และการกำหนดการจ่ายเงินให้ชาวนาของเฮานะครับในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทในรอบที่สองนะครับซึ่งมีพ่อพี่น้องนะครับแสดงความคิดเห็นนะครับเข้ามาเป็นจำนวนมาก ถามว่ารัฐบาลนะครับก็ได้มีการอนุมัติออกมาแล้วแต่ทำไมทางธนาคารธกส ถึงยังบ่มีการจ่ายเงินให้ชาวนาสักที ซึ่งทางชาวนานะครับก็รอแล้วรออีกว่ารัฐบาลนะครับก็ได้มีการเคาะงบประมาณออกมาแล้วแต่เป็นหยังนะครับถึงยังบ่มีการโอนเงินให้ชาวนาซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์นะครับที่พ่อพี่น้องฝากถามถึงรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะอธิบายสั้นๆนะครับซึ่งตามหลักเกณฑ์ของการจ่ายเงินชาวนานั้นนะครับถึงจังใดแล้วนะครับชาวนาจะได้รับเงินกันทุกคนอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าต้องรอทางธนาคารธกสนะครับ ซึ่งทางธนาคารธกสนะครับจะโอนเงินชาวนานั้นนะครับก็ต้องรอการประชุมจากบอร์ดธกส ซึ่งก็ต้องรอทางบอร์ดธกสนะครับประชุมอนุมัติโดยตามปกติแล้วนะครับบอร์ดธกสนะครับจะมีการประชุมทุกเดือนนะครับในช่วงปลายเดือนจังใดก็ตามแล้วนะครับหากมีวาระเร่งด่วนพิเศษนะครับทางบอร์ดธกสนะครับก็อาจจะมีการเลื่อนประชุมเข้ามาให้เร็วขึ้นก็อาจจะเป็นได้นะครับตามประมาณการและตอนนี้นะครับกับผมก็ยังติดตามข่าวสารอยู่นะครับว่าทางบอร์ดธกสนะครับจะมีการเลื่อนประชุมหรือไม่ จากปลายเดือนนะครับจะมีความเป็นไปได้หรือไม่นะครับจากปลายเดือนนะครับจะมีการเลื่อนประชุมมากลางเดือนหรือไม่นะครับจังใดจังใดหากกับผมนะครับมีข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้นะครับกับผมก็จะรีบนำข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับมาอัปเดตให้พ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาของเฮาได้รับฟังโดยทันทีนะครับและหากพ่อพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีความคิดเห็นว่าจังใดนะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นนะครับเข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนสิจากลากันไปในมื้อนี้กับผมก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนขอให้ได้รับเงินจากทางรัฐบาลโดยเร็วไวและก่อนสิจากลากันไปในมื้อนี้กับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ